จะมองอะไร ก็สดใส ทางโน้นทางนี้น่าสนใจ ทำอะไรเราก็ทำยิ่งมั่นใจ เพราะเราเป็นเรา ก็สนุกไปแน่นอน ฉันชอบอะไร ที่อ่อนหวานแต่ถ้าจะเปรี้ยวก็เต็มที่ เราเป็นสุขใจที่แบบนี้ที่ได้ทำตามใจตัวเอง ไม่เดือดร้อน
Strawberry Cheesecake ได้มาปฏิบัติภารกิจกันที่ Crystal Design Center หรือ CDC ครับอยู่ที่เลียบด่วนรามอินทรา เราไม่ได้มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ แต่เรารอให้ค่ำคืน เมื่อค่ำคืนย่างกลายเข้ามา สาวๆ จะต้องปฏิบัติ mission ในการหนีการตามล่าของยามผี ซึ่งมันวิ่งไวมากครับ สาวๆ จะเป็นยังไงบ้างนั้นต้องติดตามชม วิ่งกระเตงฟัด
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับจูนซึ่งมีจิตพิเศษนะครับ สามารถปลดปล่อยผีออกมาได้เยอะคราวที่แล้วก็ปลดปล่อยคราวนี้ก็ปล่อยยามผีครับกดปั๊บโอ้โหมันวิ่งไล่ครับโอ้ยดูสิครับ
และยามผีตัวนี้มันไม่เบา
มันวิ่งไล่แต่เบลครับไล่ไล่ไล่แต่เบลเบลเบล
ในที่สุดเบลก็โดนเชือดไป
ทางด้านฝ่ายผู้ชายนะครับ วิ่งไปแต๋วแตกกันแล้วหาย ต่างคนต่างวิ่งหนีกันเจอครับ
โอ้โหแต่ฝ่ายชายที่วิ่งเร็วมาก
ยามนี่เหนื่อยเลยครับ
แล้วต่างฝ่ายต่างก็เก็บเหรียญครับ ซึ่งมีมูลค่าเหรียญละ100 บาท มีกระจายอยู่ทั่วไปครับ
แต่น้องฝ้ายครับมันจนมุมตรงนี้ครับหนียามครับยามทำลันลาครับมาเจออีกตัวนึงครับ
ก็เลยโดนเชือดไปภารกิจนี้ได้สูญเสียเบลแล้วก็น้องฝ้ายไปมาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร ภารกิจต่อไปครับ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะต้องตามหากันจนเจอด้วยโค้ดลับ
ให้ทุกคนหยิบซองคำสั่งที่อยู่ในกระเป๋าหน้าของตัวเองแล้วใช้โค้ดลับในซองตามหาคู่ของตัวเอง และต้องจับคู่กันไปจนจบเกม ยามอะ โค้ดลับของคุณคือให้ตะโกนคำว่า ยามมา
โอ้โหตะโกนคำนี้ไปที่ไหนวงก็กระเจิงสิครับ
ของคุณคือ ให้เต้นท่าโลมาอารมณ์นี้ให้มาเต้นโลมา จะบ้าเหรอ ดูนะ
อ่ะนี่ครับแล้วก็เต้นได้นะครับนี่โอ้โหเหมือนซะด้วย
ให้เต้นท่าตับตับ เต้นเลยเต้นเลยวิ่งหนีผียังต้องมาเต้นตับตับอีกให้เห็นมินเต้นท่านี้ตับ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 ขอบอกให้รู้ว่า เราเป็นคู่คุณนะคะ อย่าให้เต้นบ่อย แค่วิ่ง
วิ่ง
แค่วิ่ง
วิ่งอะไรครับ
วิ่งหนียาม
วิ่งปะโถ
ใกล้ตายแล้ว
โค้ดลับของคุณคือให้ออกเสียงจุจุจุ จิ้งจกทัก เมื่อกี้แอบเห็นผู้ชายอะ แต่ว่าเขาอยู่ตรงนู้นอะตรงนกอะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นก่อน
แหมพูดซะน่ากลัวเชียวแอบเห็นผู้ชายเมื่อกี้
คือให้ออกเสียงแควแคว ทำไมอะแควแคว ไม่เห็นมา ตอนนี้ฝ้ายอะต้องออกไปแล้วค่ะเราจะซ่อนตัวไม่ได้แล้วเราต้องไปหาตามหาคู่ ที่ต้องออกเสียงแควแคว แล้วเขาอยู่ไหน
ออกมาจากถังขยะเถอะ
ให้ทำเสียงรวมท่าหาวของเราคือหาว หาวใช่ไหมต้องหาคนที่มีคนรับ หาวเหมือนกัน
เราใช้โค้ดลับ ในซองตามหาคู่ของตัวเอง แล้วต้องจับคู่ไปจนเกมจบ โอ้โห เหมือนกับภาระหรือเปล่า โค้ดลับของคุณคือให้ออกเสียงกุ๊กกรู
แน่นอนมันคือภาระแน่นอนจากสาวๆก็จะต้องไปตามหาคู่ตัวเองนะครับ
แล้วก็กระเตงไปจนจบ
เกมอะ
ช่วง Strawberry News
กลับมาอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์อีกเช่นเคย
น้องฝ้ายรู้ไหมว่าเด็กไทยนะ เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ ก่อนอื่นนะต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆคนเก่ง ที่ได้ทั้ง 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน จากการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ได้แก่ นายจิรวัฒน์อนันต์โรจน์วงศ์นายภัควุฒิจิราธิโลก นายนิปุนปิติมานะอารี ที่คว้าเหรียญทองมาได้ และที่สำคัญน้องฝ้ายเขานะได้คะแนนเป็นอันดับที่ 5 ของโลก และยังได้ทุนศึกษาต่อต่างประเทศอีกด้วย และเพื่อนๆนะฝากมาบอกว่าเขานะจะมาพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะการสอนหนังสือและค้นคว้าวิจัย เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ให้แก่สังคมไทยด้วย
สุดยอดเลยโมโม่
ใช่
เมื่อตะกี้เราอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่อง IQ ไปแล้วใช่ไหมหรือว่าความเฉลียวฉลาดทางสติปัญญา วันนี้ฝ้ายก็มีข่าวเกี่ยวกับ EQ มาฝากเพื่อนๆเหมือนกัน นี่โมโม่รู้ไหมว่าเด็กไทยมีคะแนน EQ ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา
IQ อ่ะโมโม่รู้จักนะ แต่ว่า EQ อ่ะจะมีผลกระทบยังไงถ้าเรา EQ ต่ำ
ขอบอกก่อนนะว่าคำว่า EQ ย่อมาจากคำว่า emotional quotient หรือว่าความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง ซึ่งเมื่อเรามีความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ลดลงเนี่ยนะ ก็จะส่งผลทำให้การควบคุมการแสดงออกทางอารมณ์เนี่ยลดลงด้วย
คือง่ายๆว่าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วจ้ะโมโม แล้ววันนี้นะคะฝ้ายก็มีตัวอย่างคลิปของคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้มาให้เพื่อนๆดูกัน จะได้บอกว่าไม่ลอกเลียนแบบกันเนาะ
โอ้ยดี
คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนาะจะได้แบบว่าไม่เกิดเหตุการณ์แรงๆแบบนี้ขึ้น
เขาอยากมี EQ สูงอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยโมโม่เพราะว่าวันนี้เนี่ยฝ้ายมีวิธีง่ายๆเกี่ยวกับทำให้เราเนี่ยมี EQ สูงขึ้นด้วย ข้อที่1นะคะก็คือเข้าใจแล้วก็จัดการอารมณ์ของตนเอง
ก็คือการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วรู้ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ควบคุมมันให้ได้
ข้อที่2นะคะเรียนรู้และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น
ก็เนี่ยอย่างเวลาโมโม่คุยกับฝ้ายใช่ไหมโมโม่ก็ต้องรับรู้ว่าตอนนี้นะฝ้ายรู้สึกยังไงอยู่แววตาน้องฝ้ายโกรธเศร้าง่วงนอนหรืออะไรก็แล้วแต่
ข้อที่3นะคะฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี
ก็คือการรับฟังผู้อื่นนะคะไม่เอาความคิดตัวเองเป็นหลัก
และข้อสุดท้ายนะคะหัดชมเชยผู้อื่นอย่างจริงใจ
ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเอง
และเพียงเท่านี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมี EQ ที่สูงขึ้นและเมื่อเรามี EQ สูงขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข
เฮ้ และเพื่อนๆนะคะถ้าอยากรู้ว่า EQ ของตัวเองนะสูงหรือต่ำก็สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google ได้เลยฝ้าย ชอบแบบถ่ายรูปปะ
เฮ้ยชอบชอบชอบมากเลยโมโม่
นี่วันนี้นะโมโม่มีแอปใหม่แอปถ่ายรูปแบบมานำเสนอด้วย
โอ้โหฝ้ายมีหมดแล้ว
น้องฝ้ายแอปนี้นะไม่ธรรมดาเพราะเราสามารถนำภาพนิ่งนะมาเป็นภาพเคลื่อนไหวจุ๊กติ๊กจุ๊กติ๊กได้ด้วยแอปนี้นะชื่อว่าแอป GifBoom คือการนำภาพถ่ายหลายๆภาพนะมาเรียงกันเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบ stop motion นั่นเอง
เฮ้ยโมโม่อยากเห็นอะ
อยากเห็นแล้วใช่ไหมนี่โมโม่มีมาให้ดูคือเราอะสามารถถ่ายภาพใหม่ก็ได้นี่แล้วก็จะมีภาพให้เราเลือกด้วยนี่แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาภาพไหนบ้างโมโมก็กดถัดไปใช่ไหมนี่เห็นไหม
เฮ้ยชอบอ่ะ
ด้วย
อ่ะแล้วมาต่อที่ข่าวนี้กันดีกว่าค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความฝันที่อยากจะเข้าวงการบันเทิงอยากเป็นพิธีกรหน้าใหม่นักแสดงดาราหรือว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์โอกาสดีๆมาแล้วค่ะ
ทางบริษัทดวงมาลีมณีจันทร์นะคะเปิดรับสมัครเพื่อนๆไว้ที่
อายุตั้งแต่ 15-20 ปีทั้งชายและหญิงย้ำอีกครั้งนะคะอายุ 15-20 ปีทั้งชายและหญิง
ที่มีบุคลิกหน้าตาดีมีความมั่นใจและก็มีความสามารถพิเศษ
และส่งวิดีโอแนะนำตัวเองให้เห็นทั้งทางด้านหน้าและด้านข้างพร้อมกับแสดงความสามารถพิเศษไม่เกิน 3 นาทีส่งมาที่ strawberrytv@hotmail.com ค่ะ
โอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะรีบๆส่งคลิปเข้ามาเยอะๆเลย
ใช่แล้ว
ว่าแต่น้องฝ้าย
ฮะ
อัปเดตคนเดียวกันนะเดี๋ยวโมโม่ไปก่อนนะ
โมโม่อย่าเพิ่งไปไหน
ก็อาทิตย์ที่แล้วฝ้ายตายแล้วใช่ไหมที่วิ่งหนียามผีอะเดี๋ยวโมโม่ขอไปเตรียมตัววิ่งก่อนดีกว่า
งั้นเอาเป็นว่าอาทิตย์นี้ไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะว่าสตรอเบอรี่วิ่งกระเตงฟัดเนี่ยจะมีความหวาดเสียวและน่ากลัวขนาดไหนและสาวสตรอเบอรี่คนไหนเนี่ยจะมีโอกาสรอดชีวิตกลับมาบ้างถ้างั้นไปติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ